อาวุธที่สวีเดนพัฒนาขึ้นหลายอย่าง เป็นอาวุธที่มีความโดดเด่นอย่างมาก บางอย่างโดดเด่นทางด้านรูปลักษณ์ บางอย่างโดดเด่นทางด้านเทคโนโลยี และหลายอย่างโดดเด่นทั้งสองด้านรวมกัน อย่างเรือคอร์เวต มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นอย่างมาก ด้วยความพยายามในการออกแบบให้เรือมีหน้าตัดเรดาร์ขนาดเล็กที่สุด เรือคอร์เวตในชั้นนี้ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ เนื่องจากมีความสามารถในการ stealth ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งบางสื่อรายงานว่ามันมีหน้าตัดเรดาร์เล็กกว่าเรือคอร์เวตชั้นอื่น มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เรือดำน้ำชั้นกอตแลนด์ แม้ว่าจะไม่ได้มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างจากเรือดำน้ำชั้นอื่น แต่มันมีขุมกำลังเป็นเครื่องยนต์สเตอร์ลิง ซึ่งถือว่าไม่ค่อยพบเห็นในเรือดำน้ำมากนัก เครื่องยนต์ดังกล่าวทำให้เรือดำน้ำชั้นกอตแลนด์เงียบมากถึงขนาดที่ว่าสามารถลอบเข้าใกล้เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาในการซ้อมรบได้ ซึ่งในทางเทคนิคนั้นหมายความว่าเรือดำน้ำชั้นกอตแลนด์ของสวีเดน สามารถจมเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นยอดของสหรัฐอเมริกาได้ ส่วนอากาศยานที่สวีเดนพัฒนาขึ้นในประเทศ ก็ถือว่ามีความโดดเด่นไม่แพ้เรือดำน้ำและเรือรบผิวน้ำ อากาศยานที่สวีเดนพัฒนาขึ้น โดดเด่นด้วยปีกสามเหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์ และติดตั้งปีกขนาดเล็กที่เรียกว่าคานาด ซึ่งถือว่าสวีเดนเป็นชาติแรกที่ผลิตอากาศยานที่มีคานาดในปริมาณมาก นอกจากนั้นเครื่องจักรสงครามทางภาคพื้นดินที่สวีเดนพัฒนาขึ้น ก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กัน เอส ที อาร์ วี หนึ่งศูนย์สาม หรือที่รู้จักในอีกชื่อหนึ่งว่า เอส Tank เป็นรถถังที่สวีเดนพัฒนาขึ้น และใช้งานในช่วงสงครามเย็น มันโดดเด่นด้วยการเป็นรถถังหลัก เครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์รุ่นแรกที่ถูกผลิตในปริมาณมาก และยังเป็นรถถังหลักที่ไม่มีป้อมปืน ซึ่งเป็นการออกแบบที่ไม่ค่อยมีชาติใดกล้าทำ ช่วงล่างพิเศษทำให้รถถังรุ่นนี้ ปรับลดความสูงต่ำของตนได้ นอกจากนั้นการปรับเปลี่ยนความสูงของช่วงล่าง ยังทำให้สามารถเปลี่ยนมุมยิงของรถถังได้ การปรับเปลี่ยนความสูงต่ำยังส่งผลต่อความอยู่รอดในสงครามอีกด้วย โดยปกติเครื่องจักรสงครามทางภาคพื้นดินอย่างรถถัง จะถูกออกแบบให้มีลักษณะแบนที่สุด เพื่อไม่ให้ศัตรูสามารถสังเกตเห็นได้จากระยะไกล และตกเป็นเป้าของอาวุธต่อต้านรถถังได้ยากขึ้น อย่างเช่นรถถังบางรุ่นของโซเวียต ถูกออกแบบให้แบนมาก ซึ่งทำให้มีพื้นที่ภายในรถถังน้อย ส่งผลทำให้บรรทุกกระสุนปืนรถถังได้น้อย แต่ เอส ที อาร์ วี หนึ่งศูนย์สาม สามารถทำให้ตนแบนราบกับพื้นดินได้ เพื่อเพิ่มความอยู่รอดในสงคราม โดยที่ไม่ต้องสูญเสียพื้นที่ภายใน และสามารถบรรทุกกระสุนปืนไว้ภายในได้เป็นจำนวนมาก โดยอาศัยประโยชน์จากช่วงล่างพิเศษดังกล่าว แต่เมื่อสวีเดนต้องการรถถังหลักรุ่นใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้น เพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆในอนาคต ในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สวีเดนจึงได้เริ่มโครงการ เอส ที อาร์ วี สองพัน ซึ่งโครงการนี้นำไปสู่การสร้างรถถังหลักที่โดดเด่น มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองมากที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก และมันอาจจะเป็นรถถังหลักที่ไม่มีชาติใดกล้าคิดกล้าออกแบบที่จะสร้างขึ้นมาก่อน เอส ที อาร์ วี สองพัน คือโครงการพัฒนารถถังหลักรุ่นใหม่ของสวีเดนในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยมันต้องมีคุณสมบัติ สาม ประการที่สวีเดนต้องการได้แก่ หนึ่ง จะต้องสามารถยิงได้ทุกทิศทางขณะเคลื่อนที่ สอง ต้องมีทัศนวิสัยที่ดีสำหรับลูกเรือภายใน สาม ต้องมีอัตราการอยู่รอดในสงครามสูง อาวุธหลักของ เอส ที อาร์ วี สองพัน ถูกพิจารณาให้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีอำนาจการเจาะทะลุมากกว่าปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กระสุนมีความเร็วปากกระบอกปืนมากกว่าการยิงจากปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ถึง สอง เท่า คาดว่าสามารถเจาะทะลุเกราะรถถังโซเวียตได้ทุกรุ่น แต่มีปัญหาตรงที่กระสุนขนาดใหญ่ทำให้รถถังบรรทุกกระสุนปืนได้น้อย จึงมีการเสนอให้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ไว้ด้านข้างของปืนใหญ่หลัก ซึ่งสามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการทำงานของปืนใหญ่รถถังได้อย่างมาก โดยปืนใหญ่ สี่สิบ มิลลิเมตร สามารถใช้โจมตีเป้าหมายทั่วไปที่ไม่มีความแข็งแกร่งมากนัก และเก็บกระสุนปืนขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ที่มีอยู่อย่างจำกัด ไว้ใช้ยิงกับเป้าหมายที่มีความสำคัญ และมีความแข็งแกร่งมากกว่า โดยปืนทั้งสองกระบอกมาพร้อมกับระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ด้านการป้องกันตนเอง ตัวถังของ เอส ที อาร์ วี สองพัน สร้างขึ้นจากเหล็กกล้า และมีเกราะติดตั้งไว้ภายนอก คล้ายกับเกราะแบบแยกส่วนในปัจจุบัน ผลิตจากโลหะผสม ป้องกันการเจาะทะลุได้ดี ถอดเปลี่ยนได้ง่าย และติดตั้งเครื่องยนต์ไว้ทางด้านหน้าของรถถัง ลูกเรือจะอาศัยอยู่ทางด้านหลัง การติดตั้งเครื่องยนต์ไว้ทางด้านหน้า ทำให้เครื่องยนต์ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันการเจาะทะลุจากทางด้านหน้าได้อีกชั้นหนึ่ง กระสุนปืนใหญ่จะถูกบรรจุไว้ในกล่องที่ทางด้านหลังของรถถัง ซึ่งสามารถดีดกระสุนปืนใหญ่ทิ้งได้ตลอดเวลา เพื่อป้องกันการระเบิดจากภายใน เมื่อรถถังถูกโจมตี โดยรถถังสามารถบรรทุกกระสุนปืนขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ได้ ยี่สิบเก้า นัด และกระสุนปืนขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นัด แม้ว่าจะเป็นรถถังที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์ มีอำนาจการยิงที่ทรงพลัง แต่สวีเดนก็ไม่ได้เลือกที่จะเปิดสายการผลิตรถถังรุ่นนี้เพื่อนำเข้าประจำการ เนื่องจากรถถังดังกล่าวใช้ระยะเวลาในการพัฒนายาวนานมากเกินไป และมีต้นทุนสูงมาก สวีเดนจึงได้เลือกที่จะใช้หนทางที่ประหยัดเวลาและงบประมาณมากกว่านี้ นั่นก็คือการนำเข้ารถถังจากต่างชาติ ซึ่งพวกเขาได้เลือกรถถังเลปเพิร์ดสองจากเยอรมนี มาปรับปรุงด้วยเทคโนโลยีของตน ซึ่งมีทั้งรถถังเลปเพิร์ดสองแบบมือสอง และยังมีจำนวนหนึ่งที่ผลิตขึ้นในสวีเดนภายใต้ใบอนุญาตจากเยอรมนีอีกด้วย ซึ่งรถถังเหล่านี้ถูกกำหนดชื่อเรียกในสวีเดนว่ารถถัง เอส ที อาร์ วี หนึ่งสองสอง การนำเข้ารถถังจากต่างชาติ ส่งผลทำให้สวีเดนมีรถถังที่น่าพอใจในราคาที่ถูกกว่าการพัฒนาเอง และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศก็ยังคงได้รับประโยชน์เนื่องจากการผลิตในประเทศ จะเห็นว่าอาวุธหลายอย่างที่สวีเดนพัฒนาขึ้นมีความโดดเด่นและถูกยกย่องอย่างมากแต่อาวุธที่สวีเดนพัฒนาขึ้นกลับไม่เป็นที่นิยมและไม่ประสบความสำเร็จในการจำหน่ายมากนักมีผู้เลือกที่จะประจำการด้วยอาวุธสวีเดนค่อนข้างน้อยซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอาวุธจากสวีเดนนั้นมีราคาสูงเกินไปหากเปรียบเทียบกับความสามารถของอาวุธดังกล่าวทำให้หลายชาติหันไปจัดหาอาวุธจากแหล่งอื่นที่มีราคาใกล้เคียงกันแต่ได้อาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าอย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้นก็คือรถถัง เอส ที อาร์ วี หนึ่งสองสอง ซึ่งเป็นรถถังเลพเพิร์ดสองแบบมือสองที่สวีเดนนำมาปรับปรุงจะมีราคาต่อหน่วยอยู่ที่เกือบหกล้านดอลลาร์สหรัฐมีราคาเกือบเทียบเท่ารถถังหลักมือหนึ่งจากบางชาติและ เอส ที อาร์ วี หนึ่งสองสอง แบบที่ผลิตขึ้นใหม่ในสวีเดนภายใต้ใบอนุญาตจากเยอรมนีบางสื่อรายงานว่ามีราคาต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคันเลยทีเดียวซึ่งถ้าหากว่าเป็นความจริงก็ถือว่ารถถังหลักของสวีเดนมีราคาแพงเป็นอันดับต้นๆของโลกซึ่งการที่สวีเดนพัฒนาอาวุธเองทั้งๆที่รู้ว่าอาวุธที่พัฒนาขึ้นจะมีราคาสูงมากก็อาจจะเป็นเพราะว่าจัดหาอาวุธโดยตรงจากต่างชาติได้ยากเนื่องจากในอดีตสวีเดนเป็นประเทศเป็นกลางหากจัดหาอาวุธจากชาติสมาชิกเนโตมากก็อาจจะโดนโซเวียตเพ่งเล็งได้แต่ในปัจจุบันสวีเดนไม่ได้เป็นกลางอีกต่อไปพวกเขาได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกเนโตเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าสวีเดนจะยังคงพัฒนาอาวุธใช้เองเช่นเดิมหรือไม่หรือจะหันไปจัดหาอาวุธจากชาติอื่นที่มีราคาใกล้เคียงกันแต่มีประสิทธิภาพมากกว่า